สวัสดีครับผมอยู่กับผมตุชภูนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วกับกิจกรรมแจก ไอ ดี เลเวลหนึ่งใช้ผลปีศาจนะครับผม ซึ่งรอบนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นผลแสงเนาะ ก็นี่นะครับผม เป็นผลแสงไม่ถาวรนะ อ่า เพราะงั้นนี่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วก็หายนะครับผม ระวังระวังกันด้วย ไม่ใช่ว่าแบบนึกว่าเป็นผลถาวรแล้วเอาไปเปลี่ยนทีหลังนะ ส่วนวิธีง่ายๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับผม คลิปนี้แหละที่ผมจะลงในคลิปนี้ว่ากระทืบตามด้วยตัวเลขที่ชอบนะครับ หลังจากนั้นผมจะนำทุกคอมเมนต์เนี่ยไปสุ่มในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ประกาศผลที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดสอง ไอ ดี นะครับผม เป็น ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี ก่อนหน้านั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่มีคนทำผิดกฎ ไม่ใช่ผิดกฎอ่ะ เออ ก็มีคนทำผิดกฎเยอะ แล้วก็มีคนที่ได้แล้วแต่เขาไม่มารายงานตัว ก็จะถือว่าตัดสิทธิ์เนาะ แล้วก็เอามาแจกในคลิปนี้เลยเลยละกัน เป็นคลิปที่เลเวลหนึ่ง หนึ่งอัน แล้วก็เลเวลสิบ หนึ่งอันนะครับ ใครที่สนใจก็มาร่วมกิจกรรมได้นะ ถึงวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม แล้วก็ประกาศผลพรุ่งนี้ใต้คลิปนี้เลย สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.